สรุปทบทวน วิเคราะห์แนวข้อสอบกฎหมายการศึกษาสำหรับเตรียมสอบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปี 2563 นะครับ คำว่าวิเคราะห์หมายถึงความสามารถในการจำแนกแยกแยะ เปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างได้นะครับเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์กฎหมายก็คือการจำแนกแยกแยะประเด็นสำคัญของกฎหมายแต่ละฉบับ แต่ละประเภทนะครับถึงความเหมือนความแตกต่างมีการเปรียบเทียบ การที่จะทำการวิเคราะห์ข้อสอบกฎหมายได้นั้นจะต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนนะครับถึงจะเข้าสู่การวิเคราะห์ได้ โดยปกติแล้ว เนื้อหากฎหมายการศึกษาที่ใช้ในการสอบครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ฉบับ 1. พรบการศึกษาแห่งชาติ 2. พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ 3. พรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา 4. พรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. พรบคุ้มครองเด็ก และ 6. พรบการศึกษาสำหรับคนพิการ 6 ฉบับนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่อยู่ในหลักสูตรและก็ปรากฏอยู่ในข้อสอบแน่นอนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาฝึกวิเคราะห์จำแนกแยกแยะประเด็นสำคัญของกฎหมายแต่ละฉบับ โดยมีคำถามนำอยู่ทั้งหมด 10 คำถามนะครับ จะต้องตอบคำถาม 10 คำถามนี้ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งแต่ละคำถามนั้นจะให้โอกาสในการทบทวนนะครับสักเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าสู่การเฉลยนะครับ มาเริ่มต้นที่คำถามแรก กฎหมายทั้ง 6 ฉบับนั้น กฎหมายฉบับใดเป็นกฎหมายแม่บททางการศึกษาของประเทศไทยครับ ให้เวลาคิดสักครู่หนึ่งนะกฎหมายแม่บททางการศึกษาคำตอบ กฎหมายแม่บททางการศึกษาคือ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปี 42 นะครับมีการปรับปรุงเป็นปี 4553 และล่าสุดคือ 62 นะครับพรบการศึกษาแห่งชาติถือว่าเป็นกฎหมายแม่บททางการศึกษาของประเทศไทย มีอยู่ทั้งหมด 9 หมวด 1 บทเฉพาะกาล 78 มาตรา กฎหมายแม่บทหมายถึงกฎหมายการศึกษาหลักฉบับแรก ซึ่งทำให้เกิดกฎหมายการศึกษาลูกอื่นๆตามมานะครับนั้นพรบการศึกษาแห่งชาตินั้นจะเกิดจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 40 มาตรา 81 เกิดพรบการศึกษาแห่งชาติ จะมีทั้งหมด 9 หมวด เนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องทั่วๆไปในการจัดการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์การศึกษา สิทธิหน้าที่ทางการศึกษา ระบบการศึกษา 3 ระบบ หรือการศึกษา 3 รูปแบบ ในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย formal education non-formal education และ informal education แนวการจัดการศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานคือก่อนอุดม ก่อนอุดมก็จะเริ่มตั้งแต่ก่อนประถม ประถมแล้วก็มัธยม หรืออนุบาลถึงม.ปลาย การศึกษาภาคบังคับย่างเข้าปีที่ 7 ถึงย่างเข้าปีที่ 16 ยกเว้นสอบได้ชั้นปีที่ 9 ถ้าผู้ปกครองไม่ส่งลูกเข้าเรียนก็จะถูกปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ หรือในเรื่องของ เรียนฟรีโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 12 ปี นะครับ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงเรื่องของ การบริหารจัดการศึกษามาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา ครูคณาจารย์และบุคลากรการศึกษา ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา และก็เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับ เพราะนั้นกฎหมายฉบับนี้จะเป็นกฎหมายแม่บท นะครับ กฎหมายแม่บทคือกฎหมายหลัก ทางการศึกษาครับ ต่อไปข้อ 2 ครับ กฎหมายฉบับใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลย ให้เวลาคิดสักครู่นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 6 ฉบับ ใน 6 ฉบับนี้มีกฎหมายที่ไม่มีการแก้อยู่ 2 ฉบับนะครับ กฎหมายที่ไม่มีการแก้ไขเลยก็คือพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาปี 46 ประกาศใช้ครั้งเดียวไม่แก้เลยนะครับ และก็พรบคุ้มครองเด็กปี 46 ก็ไม่แก้เช่นเดียวกันนะครับพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น จะเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของวิชาชีพทางการศึกษา นะครับ เรื่องของวิชาชีพทางการศึกษาจะกล่าวถึงสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือครุสภา กล่าวถึงคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค กล่าวถึงเรื่องของการกำกับดูแลวิชาชีพ บทลงโทษในการประกอบวิชาชีพหรือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ กฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้ปี 46 ครั้งเดียวไม่แก้เลย แต่ถูกแก้โดยคำสั่งม.44 นะครับ คำสั่งที่ 7/58 กับคำสั่งที่ 11/61 ปี 58 กับปี 61 นั้นจะมีการใช้ม.44 แก้นะครับแต่ไม่มีการแก้อย่างเป็นทางการ สรุปกฎหมายที่ไม่มีการแก้ไขเลยคือพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษากับพรบคุ้มครองเด็กนะครับสองฉบับนี้ไม่มีการแก้เลย ข้อต่อไปครับ ข้อ 3 กฎหมายฉบับใดบ้าง ที่มีการแก้ไขล่าสุดในปี 62 ในปี 2562 มีกฎหมายที่ถูกแก้อยู่ 3 ฉบับครับ มีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนที่สุดครับ 1. พรบการศึกษาแห่งชาติครับ 2. พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ และ 3. พรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3 ฉบับนี้ มีการปรับปรุงครั้งสุดท้ายในปี 62 ฉบับที่ 1 กับฉบับที่ 2 ปรับปรุงพร้อมกัน แต่ฉบับที่ 4 ตรงนี้นะครับ ระเบียบข้าราชการครูเนี่ย มีการปรับปรุงก่อนนะครับ มีการปรับปรุงแก้ไขก่อน แต่ฉบับแรกกับฉบับที่ 2 นี้ ตรงกัน วันเดียวกัน ข้อที่ 4 สาเหตุของการแก้ไขครั้งสุดท้าย ของพรบการศึกษาแห่งชาติคืออะไร และข้อที่ 5 สาเหตุการแก้ไขครั้งสุดท้ายของพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาคืออะไรนะครับ ถามสาเหตุการแก้ครั้งสุดท้าย ของพรบการศึกษาแห่งชาติกับระเบียบข้าราชการครู คำตอบครับ สาเหตุการแก้ไขพรบการศึกษาแห่งชาติเพราะ แยกส่วนราชการไปตั้งกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ส่วนสาเหตุการแก้ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพราะเพื่อความเป็นธรรมในการลงโทษวินัยข้าราชการนะครับ นี่คือสาเหตุการแก้ครับพรบการศึกษาแห่งชาติ เกี่ยวกับการตั้งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม ส่วนพรบระเบียบข้าราชการครู แก้เนื่องจาก ความไม่สอดคล้องระหว่างบทบัญญัติเรื่องของวินัย ส่งผลให้เกิดความไม่เป็นธรรมความไม่เสมอภาคแก่การดำเนินการทางวินัยซึ่งออกจากราชการไปแล้ว กล่าวโดยสรุปคือก่อนหน้านี้ข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษานั้น จะลงโทษได้ต้องอยู่ในสถานภาพของการเป็นข้าราชการเท่านั้น ลาออกไปแล้วลงโทษไม่ได้ ในขณะที่ข้าราชการอื่น ลาออกไปแล้วลงโทษได้นะครับถ้าเป็นวินัยร้ายแรงดังนั้นการแก้กฎหมายก็เลยให้เหมือนกันหมด นะครับตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นไปครูที่ทำผิดวินัยร้ายแรง และเกี่ยวข้องกับ การทุจริต แม้จะลาออกไปแล้วยังสามารถลงโทษได้ ภายใน 3 ปี นะครับเพราะนั้นเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการลงโทษวินัยครับ ข้อต่อไป ข้อ 6 กฎหมายฉบับใดมีผู้รักษาการต่างจากพวก โดยปกติแล้วกฎหมายการศึกษาทั้ง 6 ฉบับจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้รักษาการนะครับ แต่จะมีอยู่ 2 ฉบับที่ มีมากกว่าฉบับอื่นๆ ก็คือ 1 นะครับพรบคุ้มครองเด็กพรบคุ้มครองเด็กจะมีผู้รักษาการอยู่ทั้งหมด 5 กระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มหาดไทยศึกษาธิการยุติธรรมและอุดมศึกษา และก็พรบการศึกษาสำหรับคนพิการมีอยู่2กระทรวงคือศึกษาธิการกับอุดมนะครับ ในขณะที่กฎหมายอื่นๆมีผู้รักษาการอยู่คนเดียวคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ข้อนี้ออกข้อสอบบ่อยนะครับ ออกบ่อยมากโดยเฉพาะเรื่องพรบคุ้มครองเด็ก เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรี5กระทรวงนะออกบ่อยมาก พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มหาดไทย ศึกษาธิการยุติธรรมแล้วก็อุดมนะครับ ข้อ 7 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รักษาการกฎหมายใดบ้างก็ตอบ2ฉบับครับ รักษาการพรบคุ้มครองเด็ก และพรบการศึกษาสำหรับคนพิการ จะมีกระทรวงอุดมที่ตั้งใหม่นะครับเข้ามารักษาการด้วย ข้อ 8 กฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูคือข้อใด การบริหารงานบุคคลจะเริ่มตั้งแต่การบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายวิทยาฐานะวินัยตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับราชการจนถึงวันสุดท้ายที่ออกจากราชการนะครับเพราะนั้นการบริหารงานบุคคลคือระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ มีทั้งหมด 9 หมวด 1 บทเฉพาะกาล 140 มาตรา เขาจะกล่าวถึงเรื่องของการบริหารงานบุคคล เริ่มตั้งแต่ คณะกรรมการบริหารงานบุคคลของราชการครูและบุคลากรการศึกษาหรือกคศ เรื่องทั่วไปเรื่องตำแหน่งวิทยาฐานะเงินเดือน เงินวิทยาฐานะเงินประจำตำแหน่ง บรรจุแต่งตั้งเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการหรือการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม วินัยและการรักษาวินัยการดำเนินการทางวินัยออกจากราชการอุทธรณ์ร้องทุกข์นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการบริหารงานบุคคล ซึ่งถือว่าเป็น ข้อสอบที่ออกเยอะที่สุดนะครับคือพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา ก็จะถามทุกเรื่องตั้งแต่การบรรจุไปจนถึงการออกจากราชการ ข้อ 9 การจัดตั้งกสจ.อกสจ.เกิดจากกฎหมายใด กสจ.และอกสจ.ไม่ได้เกิดจากกฎหมายหลักทั้ง6ฉบับนี้เลยนะครับ แต่เกิดจาก อำนาจมาตรา 44 นะครับ อำนาจมาตรา 44 ของคสช.ซึ่งจริงๆแล้วจะเกี่ยวข้องกับ การบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ จะแบ่งโครงสร้างออกเป็นส่วนกลาง เขตพื้นที่ ปริญญาของรัฐที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ส่วนกลางเดิมมีอยู่ 6 สำนัก ปัจจุบันเหลือ 5 สำนัก คือสำนักงานรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวง สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพราะนั้นจากเดิมมี 6 เหลือ 5 อุดมแยกไปตั้งกระทรวงใหม่ คือส่วนกลาง เขตพื้นที่มีประถม 183 เขต มัธยม 42 เขต รวมเป็น 225 เขต และราชการสถานศึกษาของรัฐที่จะการศึกษาระดับปริญญา กล่าวถึงแค่นี้นะครับ และกล่าวถึงการปฏิบัติราชการแทน และการรักษาราชการแทน กรณีที่ผู้บังคับบัญชาไม่อยู่ ดังนั้นไม่มีการกล่าวถึงกสจ.ไม่มีการกล่าวถึงสำนักงานศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดครับ แต่กสจ.ภาคจังหวัดนั้นเกิดจากม.44 นะครับคำสั่งที่ 10 ปี 59 11 59 แล้วก็ 19 60 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในกระทรวงศึกษาธิการ เพราะนั้นกสจ.เนี่ยเพิ่งตั้งมาใหม่ในปี 5960 นี่เองนะครับ เดิมจะเป็นอำนาจของอกคส.ปัจจุบันไม่มีอกคส.เขตนะครับกสจ.มาทำหน้าที่แทน ข้อ 10 พรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษากล่าวถึงกรรมการที่สำคัญมีอะไรบ้าง พรบสภาครูเป็นเรื่องของวิชาชีพครับ วิชาชีพครูนั้นจะกล่าวถึงกรรมการที่สำคัญอยู่ 3 คณะนะครับ คณะที่ 1 คือสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือครุสภา คณะที่ 2 คือกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสค.และคณะที่ 3 จะกล่าวถึงกรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือกมว.นะครับครุสภาจะมีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ข้อ มีอำนาจหน้าที่อยู่ 15 ข้อ โดยภาพรวมครุสภาจะทำหน้าที่ส่งเสริมวิชาชีพครู โดยครุสภาจะมีกรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือกมว.เป็นกรรมการที่คอยช่วยพิจารณาวินิจฉัยต่างๆ ส่วนสกสค.จะดูแลสวัสดิการ เงินชปค.ฌาปนกิจช่วยเพื่อนครูนะครับ เงินชพส.นะครับฌาปนกิจสงเคราะห์สำหรับคู่สมรสของครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็เงินกู้ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสกสค.
ครับที่ กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการทบทวนนะครับ เป็นการทบทวนความรู้ ให้ผู้เข้าเตรียมสอบทุกท่านนะครับผู้เข้าสอบได้ทำการจำแนกแยกแยะ ประเด็นหลักของกฎหมายแต่ละฉบับให้ได้นะครับ ถ้าเราสามารถจำแนกแยกแยะประเด็นหลักได้ก็จะทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้อย่างแม่นยำ ไม่ผิดพลาด ปัญหาที่คนทำข้อสอบไม่ได้คือไม่สามารถวิเคราะห์ ไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้เนื่องจากจำมาเป็นท่อนๆนะครับ มองภาพรวมไม่ออกจำกฎหมายทีละฉบับ จำฉบับแรกได้ลืมฉบับที่2จำฉบับที่2ได้ลืมฉบับแรกเนี่ยก็เลยจำไม่ได้ดังนั้นเราต้องมองแบบภาพรวมแล้วก็วิเคราะห์ ทีละประเด็นนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยจริงๆแล้วข้อสอบไม่ได้ออกเยอะ กฎหมาย1ฉบับออกประมาณ2ข้อ3ข้อนะครับหรืออาจจะออกแค่ข้อเดียว ดังนั้นก็ต้อง เข้าใจนะครับประเด็นสำคัญของกฎหมายแต่ละฉบับ ซึ่งทั้งหมด ที่ได้กล่าวมานี้นั้น ได้อธิบายไว้ในคลิปพื้นฐานหมดแล้วนะครับ ได้อธิบายในคลิปพื้นฐานหมดแล้วจำเป็นจะต้อง กลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ลองทำข้อสอบกฎหมายบ่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอ การวิเคราะห์ทบทวนประเด็นสำคัญของกฎหมายการศึกษา ไว้เพียง10ข้อเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป ทำการ สรุปทบทวนรายละเอียด เกี่ยวกับกฎหมายการศึกษาอื่นๆต่อไปครับ